เดี๋ยวเราศึกษาพุทธวัตรกันสักนิดหนึ่งเปิดรายการในบันทึกบนแผ่นศิลาจ้า
วันเพ็ญเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปี มีแผ่นดินไหว มีน้ำผุดล้นขึ้นมา ในแหล่งน้ำทุกแห่งหน แสงสว่างห้าสี เจิดจ้าบนท้องฟ้า สุดสายตา น่าอัศจรรย์ กษัตริย์โจเจาแห่งแผ่นดินจีน เกรงว่าจะเกิดเพศภัย โหราพยากรณ์ว่า
มีบรมศาสดาบังเกิดขึ้นแล้วทางทิศตะวันตก อีกพันปีจะมีคำสอนของท่านเข้ามาในแผ่นดิน
เป็นวันประสูติ
เหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งในคืนวันเพ็ญ กษัตริย์โจเจ้ารับสั่งให้จารึกไว้บนแผ่นศิลา
เป็นวันตรัสรู้
แปดสิบปีต่อมา นับจากวันประสูติกษัตริย์โจมู่เห็นเหตุอัศจรรย์นั้นอีกในคืนวันเพ็ญ
เป็นวันปรินิพพาน
พันปีต่อมา จากวันประสูติ กษัตริย์ท่านหมิงตีได้ฝันเห็นบุรุษร่างสีทองมีรัศมีร่างสีทองมีรัศมีอำมาตย์ผู้คงแก่เรียนได้กราบทูลว่าบุรุษนั้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ส่งคณะทูตพระมาขาวไปอัญเชิญพระพุทธศาสนา จากอินเดียมาสู่แผ่นดินจีนนับจากนั้นมาพระพุทธศาส นา จึงประดิษฐานในแผ่นดิน
พุทธประวัติตอนช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงที่ท่านยังเป็นฆราวาสอยู่เป็นคฤหัสถ์ ยังไม่ได้ออกบวชเลย ปกติเขาก็จะเล่ากันไปข้ามๆไปผ่านๆ แล้วก็จะเป็นเน้นไอ้ตอนที่ ออกบวช ตรัสรู้ เทศนา และก็ปรินิพพานกันก็จะเป็นเน้นอย่างนั้น แต่ครูไม่ใหญ่ก็เลยเอาจังช่วงที่เขายังไม่ได้เน้นเนี่ย มาเล่าเพิ่มเติมขึ้น นะจ๊ะ แต่ก็ไม่ได้มีบันทึกอะไรมากมายนะ เกี่ยวกับในตอนช่วงที่ยังเป็น ครองฆราวาสอยู่เนี่ย ก็ยังให้ความสำคัญน้อยกันไปนิดหนึ่ง ที่จริงเนี่ยสำคัญทุกขั้นตอนเลย เราจะเห็นว่า ในช่วงนั้นท่านยังเป็นปุถุชน คนธรรมดาอยู่ สมบูรณ์ด้วย กามสุข ที่ไม่มีใครเสมอเหมือนท่าน มีปราสาทสามฤดูอย่างนี้ แล้วก็ แวดล้อมด้วย สตรีจำนวนมากเป็นนางสนม มีพระอัครมเหสี ที่งดงามคือพระนางยโสธราที่เราคุ้นกับนางพิมพานั่นแหละ แล้วก็เสวยสมบัติอยู่ในปราสาทสามหลังนั้นเปลี่ยนไปตามฤดูกาล การที่ท่านมีความสมบูรณ์อย่างนี้คือ แล้วก็เปลี่ยน อยู่ๆก็ ทิ้งในสิ่งที่มนุษย์ทั้งโลกเขาแสวงหากัน แต่ท่าน กลับ ไม่เห็นความสำคัญกับสิ่งนี้มาก ละจากสิ่งนี้ไปได้นี่น่าศึกษานะออกบวช ถึงได้เรียกว่ามหาภิเนษกรมนะ คือไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย เพราะบางคนเนี่ยไม่ใช่บางคน คนจำนวนมากแสวงหาสิ่งนี้ขนาดเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยนะ ที่จะให้ได้ อำนาจศาสนาทรัพย์สินเงินทอง อะไรต่างๆเหล่านี้พวกพ้องบริวารเป็นต้น แต่นี่ไม่เลยท่านสมบูรณ์หมด รูปก็งามได้ลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ ทรัพย์ก็มาก คุณสมบัติก็เฉลียวฉลาด แตกฉานในศิลปศาสตร์สิบแปดประการเมื่ออายุได้แปดขวบ โดยใช้เวลาเรียนแค่เจ็ดวัน และหลังจากนั้นก็อยู่ในช่วงแปดถึงอายุสิบหกปีเนี่ย ก่อน จับแต่งงานท่านก็สนุกสนานไปเพลินๆเปลี่ยนปราสาทนั้นปราสาทนี้ไป ไปเรื่อยๆแบบผู้มีบุญ สุขุมารชาติ ถึงได้ถูกจับนี่ให้แต่งงานตอนอายุสิบหก ปีเนี่ย เพราะพระราชบิดาตั้งการให้พระองค์ท่าน อยู่ครองคฤหัสถ์จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ว่าในพระทัยของมหาบุรุษหรือพระเจ้าชายสิทธัตถะกลับไม่ทรงยินดีในการที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงมีพระทัยน้อมไปในความสงบวิเวกเท่านั้น น้อมไปในวิสัยของนักบวช เราคงจำได้ที่ว่า ทั้งพราหมณ์ แปดท่านที่คัดไปจากร้อยแปด ยืนยัน สองประการ ว่าถ้าหากอยู่เป็นคฤหัสถ์ ก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ถ้าออกบวชจะได้เป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งคือท่านพราหมณ์โกณฑัญญะยกนิ้วเดียว เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแล้วก็ไปออกบวช แต่พราหมณ์ที่เหลือนั้น ถึงแม้ไม่ได้ยกนิ้วเดียวแต่ก็ ก็มั่นใจลึกๆว่าจะต้องออกบวชถึงได้ไปชวนลูกชวนหลานให้ ออกบวชล่วงหน้ากันไป แล้วก็พระเจ้าสุโธทนะก็หันมาถามพราหมณ์ ว่าจะมีเหตุอันใดที่ เจ้าชายสิทธัตถะหรือลูกของเรานี้เห็นแล้วเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย ในการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นพระราชา แล้วออกบวช ซึ่ง พราหมณ์ก็บอกว่าวันใดก็ตาม ที่เจ้าชายสิทธัตถะ ได้เห็น สี่ประการ คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะ ในวันนั้นแหละ เป็นวันสว่าง เป็นวันที่ท่านจะเกิดความเบื่อหน่าย ในเพศคฤหัสถ์ในราชสมบัติและในทุกๆสิ่ง แล้วก็จะออกบวช ในฐานะเป็นพระราชบิดาเนี่ยโอ้ครองกรุงกบิลพัส มีแต่ความปรารถนาจะให้ราชบุตรของ พระองค์ท่าน ได้ ครองราชสมบัติสืบต่อไป ไม่ปรารถนาจะยกให้ใคร คือไปตามภาษาธรรมดาพ่อรักลูกก็ สมบัติพ่อหามาก็ อยากยกให้ลูก เพราะฉะนั้นความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นก็เลยสั่งใช้พระราชอำนาจ ว่า เราจะห้ามคนแก่เจ็บตายและสมณะมีในแผ่นดินนี้ไม่ได้ แต่ว่าเราห้าม ให้สิ่งเหล่านี้ออกไปให้พ้น สายตา ของลูกเราได้ของเจ้าชายสิทธัตถะได้ พระองค์ถึงได้สั่ง ไม่ให้ คนแก่คนเจ็บหรือคนตายหรือสมณะ มาอยู่แถวๆในพระราชวังหรือใน แถบที่เจ้าชายสิทธัตถะท่านจะ เสด็จพระราชดำเนินไป ก็ให้ออกไปไกลๆอย่างนั้นคือจะแก่ก็เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ไปแก่ไกลๆเจ็บก็ไปเจ็บส่วนตัวไปเจ็บไกลๆหรือที่จะตายก็ให้พ้นๆไป จะเป็นนักบวชก็ไม่ห้ามแต่ว่าอย่ามาเดินแถวๆนี้ห้ามมาบิณฑบาตหรือมา อะไรต่างๆเหล่านั้นห้ามมาเทศห้ามมาสอนอะไรอย่างนั้น แล้วก็ทหารทั้งหลาย มหาดเล็กทั้งหลายก็จัดการ ตามที่เจ้า พระราชบิดา พระเจ้าสุโธทนะท่านมีรับสั่งอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยท่านไม่ได้เห็นเลย จนกระทั่งวันหนึ่งนี่ วันหนึ่ง คงถึงจุดที่บารมีเต็มที่ อยู่ๆพระบรมโพธิสัตว์ หรือเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระประสงค์จะเสด็จประพาสพระราชอุทยาน บอกเออวันนี้เราอยากไปชมสวนอย่าง ก็ นั่งสารถี ให้สารถีนำมานำรถม้ามา ในตำราบอกม้ามงคลสี่ตัวเออตามภาษาผู้มีบุญนี่นะ จะมียานพาหนะอะไรก็จะต้องเลิศประเสริฐที่สุด ในยุคนั้นยังไม่มีโรลส์รอยนะยังไม่มีเบนซ์ยังไม่มีอะไรพวกนั้น ก็จะใช้ม้า กำลังแรงม้านี่ครับม้านี่ก็จะต้องคัดอย่างดีฝึกอย่างดีทีเดียว แล้วก็ดูสวยสดงดงามสง่างามเอามา แล้วก็นำเสด็จไปสู่พระราชอุทยาน ตามตำราบอกว่าเมื่อพระองค์เสด็จไปถึงนั้น เทวดาใช่ไหมลูก
เทวดาครับผม
อืม คือพระเจ้าชายสุดเอ่อพระ พระราชบิดาพระเจ้าสุโธทนะ ทรงมีพระราชอำนาจเฉพาะมนุษย์เท่านั้นนะ แต่ไม่อาจห้ามเทวดาได้ แปลว่าในพระนครกบิลพัสนั้นห้ามไม่ให้คนเห็นไอ้คนแก่เจ็บตายหรือสมณะเพ่นพ่านอยู่แถวๆนั้น แต่ห้ามเทวดาไม่ได้ พอถึงเวลาบารมีของ เจ้าชายสิทธัตถะบรมโพธิสัตว์ที่เต็มเปี่ยมเข้า บารมีนิรบันดาล ให้เทวดา อาศัยเทวานุภาพประกอบกันเป็นส่วนเสริม ส่วนหลักคือบารมีของเจ้าชายสิทธัตถะที่เต็มเปี่ยมแล้ว บันดาลให้เห็น เป็นชายชรา คนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็สมณะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ายี่สิบกว่าปีเนี่ย ที่ มีคนคนหนึ่งในโลก ไม่เคยเห็นคนแก่ คนเจ็บคนตายและสมณะ ไม่น่าเชื่อนะ ทั้งๆที่สายตาดีไม่ใช่ตาบอด แล้วก็มีพระราชอำนาจเต็มที่ ยี่สิบกว่าปีไม่เคยเห็นคนแก่เลยเอาไม่นึกไปแปลกนะ ยิ่งนึกยิ่งแปลก เราเนี่ย เห็นทุกวันเลย นี่ส่องกระจกทีไรนี่ แก่แล้วเนี่ยเหรอ อย่างนี้ เห็นกันทุกวัน คนเจ็บก็เห็นกับคนในกระจกกันแหละ แต่คนตายเป็นคนอื่น <laughs> นักบวชก็เห็น แต่ท่านไม่ได้เห็น มนุษย์ทั่วโลกก็เห็นเห็นกันทั้งนั้นแต่ท่านไม่เห็น เนี่ยไม่คิดไม่แปลกยิ่งคิดยิ่งแปลกเพราะฉะนั้นใครเป็นครูสอนเกี่ยวเรื่องพุทธประวัติต้องชี้แนะเน้นให้เห็นว่า ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย หรือความอุดมสมบูรณ์ด้วย อำนาจวาสนาทรัพย์บริวารต่างๆ แต่พระองค์ตรัสได้เนี่ย วันนั้นเทวดาก็เนรมิตเป็นชายชราฟันหักผมงอกหลังโกง ถือไม้เท้างกงกเงินเงินเออ เทวดาก็ตีบทแตกเออ อ่าเป็นชายชราเพราะเทวดาคืออดีตมนุษย์ อืมแล้วก็เคยเป็นชายชรามาก่อน เพราะฉะนั้นบทนี้ง่ายมาก ง่ายมากสำหรับเทวดา พระโพธิสัตว์ก็เห็นว่า ถามสารถี เอ๊ะ ไอ้คนนั้นทำไมแตกต่างจากเรา ในที่เราเคยเห็นนะ แตกต่างจากตัวเราด้วยเธอด้วย แล้วก็ที่เราเคยเห็นด้วยเนี่ย ไอ้ชายคนนั้น เขาเรียกอะไรนะ อ๋อเขาเรียกว่า ชายแก่ เจ้าค่ะ แก่เลย แก่มันเป็นยังไงอย่าลืมตอนนั้น อายุยี่สิบกว่าแก่มันเป็นยังไง สักวันหนึ่งพระองค์ก็จะได้เห็น จะได้รู้จักกับความแก่ความชราเนี่ย เพราะสิ่งนี้เป็นปกติของทุกคน สักวันพระองค์ก็จะต้องแก่อย่างนี้เรานี่แหละจะต้องแก่อย่างนี้ อืม กลับเถอะ กลับปราสาทดีกว่าเราจะเดินทางต่อเลย วันนี้เรามีความรู้สึกที่แตกต่างจากทุกวันเนี่ย ว่า เราต้องแก่ด้วยเหรอ เราหนีความแก่ไปไม่พ้นจริงๆเหรอ เราจะต้องมีลักษณะงกๆเงื่อนๆอย่างนั้นด้วยเหรอ โอ้ กลับเถิด ไม่ทราบไปใครนะลูกไปใครสารถีนะ
ไปกับสารถีครับ
ไปกับสารถี
นายฉันนะครับผม
นายฉันนะ ชนะกลับเถอะ เราทนไม่ไหวจริงๆเลยเห็นมันแก่แต่พวกเราทนได้ เห็นคนแก่ทนได้ แม้เราจะเห็นคนแก่เป็นธรรมดา แต่บางทีเราก็ไม่เคยนึกว่าเราก็จะต้องแก่เป็นธรรมดาด้วย คือตายไม่ว่าจะให้หน้าแก่นี่มันจะนี่เป็นธรรมดาของเราคือเราก็ไม่ค่อยอยากตาย ตายไม่ว่าจะให้หน้าแก่ กลัวความแก่มากกว่าความตายเนี่ยเรามักจะอย่างนั้น แต่พระบรมโพธิสัตว์ไม่อย่างนั้นโอ้ ชนะ ชนะเราต้องแก่งั้นด้วยเหรอแก่แล้วเราต้องงั้น งงงเงินเงินงั้นเลยเป็นอย่างนั้นไหมเจ้าค่ะ จริงเหรอจริงไหมเจ้าค่ะ นี่ยืนยันโอ้ชนะพระสหายยืนยันขนาดนั้นพระสหายไม่เคยโกหกเลยเนี่ยพูดแต่คำจริงนะโอ้ชนะกลับดีกว่าหมดมูดอ่าหมดอารมณ์ที่จะไปเออนี่ไหมจ๊ะ แต่วันที่สองบุญบันดาลอีกแล้ว ชนะ เราไป อุทยานราชอุทยาน เหมือนเดิมดีกว่า หวังว่าวันนี้เราคงจะไม่เห็นอะไรที่ทำให้เราต้องกลับลงนะ อ๋อเรื่องนั้นข้าพระองค์รับรองอืม เพราะแถวนี้จะไม่มีสิ่งที่พระองค์เคยเห็นอะไรเหรอไม่บอกเออ <laughs> อย่างนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะอันนี้สวมวิญญาณในฉันนะ <laughs> วันที่สองเราเสด็จไป เทวดามามีบทบาทอีกแล้ว พระอำนาจของพระบิดาครอบคลุมไปไม่ถึงหนึ่ง <laughs> เทวดามาเลยอาศัยเทวฤทธิ์ เป็นส่วนเสริม เนรมิตตัวท่านให้เป็นคนเจ็บ ซึ่งตอนท่านเป็นอดีตมนุษย์ท่านก็เจ็บ ก่อนที่จะเป็นเทวดานี่แหละ มีความเจ็บเป็นธรรมดา เห็นคนเจ็บนอนโอยหมดเรี่ยวแรงร้องโอยโอยตีบทแตกเลยนะ ว่าเจ็บอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ร้องโอดโอดโอยโอย อืม อยู่ในสายพระเนตรของบรมโพธิสัตว์ เจ้าชายสิทธัตถะก็ถามชนะ นั่นอะไรน่ะ ทำไมเขาแตกต่างจากเรา เขาเรียกว่าอะไรล่ะคนคนนั้นน่ะ ถึงนอนอย่างนั้นน่ะทำไมก็ต้องร้องอย่างนั้นเลยล่ะ อ๋อ เขาเรียกว่าคนเจ็บพระเจ้าค่ะ คนเจ็บคนป่วย อ๋อแล้วทำไมต้องร้องงั้นล่ะแต่เจ็บป่วยแล้วก็ต้องร้องอย่างนั้น <laughs> รู้สึกว่ามันดีขึ้น ถ้าได้ร้องสักหน่อยอะไรอย่างนี้ เจ็บเหรอ แล้วเราอ่ะ เราต้องเจ็บป่วยอย่างนั้นหรือเปล่า ก็เป็นอย่างนั้นแหละพระเจ้าค่ะ ชัวร์ เนี่ยมีความเจ็บเป็นธรรมดาเราเหรอ เราจะต้องเจ็บอย่างนี้ด้วยเหรอฉันนะ โอ้ กลับเถอะอืมวันนี้กลับเถอะเราจะไปต่อเลย หมดมูดเหมือนกัน หมดอารมณ์ กลับปราสาท กลับมาก็อืม สองวันละ วันแรกเนี่ยเราเจอคนแก่ วันที่สองเจอคนเจ็บ เราต้องมีความแก่และเจ็บเป็นธรรมดา โอ้มันน่ากลัวเหลือเกินเนี่ย มันน่ากลัวแล้ว แล้วเป้าหมายชีวิตมันคืออะไรอืมชักเริ่ม คิดเพิ่มขึ้นแล้วเออ แต่ว่าเริ่มขึ้นอบารมีเต็มเปี่ยมอีกแล้วอบันดาล ชนะ ไปเดี๋ยวไปราชอุทยานเราไปทางอื่นนะ อย่าไปทางที่เราเคยเจอ เรากลับว่าเราไม่สบายใจเลยเนี่ย พาไปทางอื่นมาอีกแล้วเทวดา บทบาทเทวดานี่ มันเนรมิต ให้เป็นคนตายหนักเข้าไปอีก แข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ที่ตัดทิ้งไปในป่าเนี่ย นั่นอะไรนะฉันนะ คนนั้นทำไมเขานอนนิ่งๆเนี่ย ไหนลองไปขยับขยื่นดูสิ ไปปลุกเขาก็ตื่นเลย พอจับพลิกปั๊บเอากลิ้งไปเลยเนี่ยเออเอากลิ้งเหมือนท่อนไม้ตัวแข็งเลยเทวดากระบฏแตกเหมือนกันเนี่ย อืมเอากลิ้งเลยตัวแข็ง อะไรนั่นน่ะฉันนะ คนตายไปเจ้าค่ะ คนตาย มาเก็บความลับได้นานตั้งยี่สิบกว่าปีนะฉันนะขณะเป็นพระสหายกันนะ มีความรู้เรื่องนี้แต่ไม่พูด กลัวพระราชอำนาจของพระราชบิดานะไม่พูด เออ แต่วันนี้ พระราชอำนาจลืมไปเลยลืมไปสามวันเลยเพราะบารมีของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะ ทำให้ชนะกล้าพูดอย่างนั้น อย่างนี้ก็เรียกว่าคนตายพระเจ้าค่ะ ตาย แล้วเราต้องเป็นอย่างนี้ไหมเป็นพระเจ้าค่ะ แล้วเธอเป็นเหมือนกันพระเจ้าค่ะ เป็นธรรมดาพระเจ้าค่ะ ตายแง่แง่ เป็นธรรมดา เราต้องตายด้วยเหรอ โอ้กลับเถอะ กลับปราสาทดีกว่า นี่ต้องกลับมา สามวัน แล้วเป้าหมายของชีวิตคืออะไรแล้วเราเกิดมาทำไมเนี่ยเริ่มคิดแล้ว ในเมื่อเราตั้งแก่ตั้งเจ็บตั้งตายอย่างนี้ แล้วเราเกิดมาทำไมอะไรคือคือเป้าหมายของชีวิตแล้วเราจะไปถึงเป้าหมายชีวิตนั้นได้อย่างไร คิดอยู่ตลอดเวลา ชนะ เราเกิดมาใหม่เนี่ย ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ อะไรคือเป้าหมายชีวิตล่ะชนะไม่ทราบพระเจ้าค่ะ แล้วเราจะไปสู่เป้าหมายชีวิตได้ยังไงก็ไม่ทราบอีกพระเจ้าค่ะอืมชนะ ตอบด้วยความสุจริตใจ ว่าไม่ทราบเลยนะ ไม่ทราบเลยเนี่ยอืม โอ้เราต้องแก่ต้องเจ็บตายอืมมันเป็นความทุกข์อย่างยิ่ง ไม่มีใครล่วงพ้นไปเลยนะ ทำไมทำไม และทำไมเนี่ยมหาชนทั้งหลายเนี่ย ถึงไม่คิดอย่างเราบ้าง ถึงไปมัวเมาในวัย ที่ยังแข็งแรง ในความไม่มีโรค แล้วก็ในทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆสนุกสนานเพลิดเพลินเนี่ย ราวกับว่าตัวเองเนี่ยจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอย่างนั้นทำไมเนี่ยมหาชนถึงเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมเนี่ย เราไม่ควรจะตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ เราไม่อยากอยู่ในสภาพนี้เราจะหาทางหลุดจากสภาพความแก่ความเจ็บความตายแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะทำไง กลับเถอะชนะ เอาวันรุ่งขึ้นไปอีกแล้วเนี่ย แต่ระหว่างคืนนั้นท่านก็คิดว่าเอ๊ะทำไงเราจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายคิดไปตลอด วันรุ่งขึ้นก็ไปรับพระราชอุทยานอีกบอกชนะเราไปอีกทางเถอะ อาเทวดามาอีกแล้วอืม ตีบทแตก คราวนี้มามาดใหม่เป็นนักบวช นุ่งห่มเรียบร้อยน่าเลื่อมใส สงบเสงี่ยมสง่างาม เดินผ่านเจ้าชายสิทธัตถะและนายชนะไป ชนะ และผู้นั้นล่ะคือใคร น่าเลื่อมใสจัง ความรู้สึกของเราวันนี้แตกต่างจากสามวันที่ผ่านมา เรารู้สึกเราเห็นแล้วเรา สบายใจเนี่ย แล้วเราอยากจะเป็นอย่างนั้นน่ะ เราเราอยากเป็นมากเลยฉันนะ ดูรู้สึก มีความสุขนะ บุคคลตอนนั้นที่เดินไปเนี่ย แล้วก็มีชีวิตดูเรียบง่ายอย่างเลย ห่มผ้าคลองหลวมๆไม่มีแขนอย่างเงี้ย อืมแต่ดูสงบเสงี่ยมสง่างาม เขาเรียกว่าอะไรนะฉันนะ นั่นแหละเขาเรียกว่านักบวชพระเจ้าค่ะ อืม นักบวชแล้วนักบวช คืออะไร ก็คือผู้ที่เบื่อหน่ายในเพศคฤหัสถ์แล้วก็ออกบวช แล้วก็ออกบวชเพราะอะไร เพราะเขาเห็นอย่างที่พระองค์ได้เห็นมาสามวันนั่นแหละ แก่เจ็บตายแล้วไงแล้วก็ไม่อยากเป็นอย่างที่พระองค์ถาม มาข้าพระองค์ว่า ทำยังไงถึงจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายแล้วครับพระองค์ตอบว่าไม่รู้ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ในกำลังแสวงหา อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ชีวิตอย่างนี้นี่ใช่เลยจ้ะอืม
ใช่เลย โดนใจฉั เลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช่เลย ตรงกลางแน่นอน บอกกันได้เลย ที่เคยต้องการ เข้ากลางนี้เลย ใช่เลย ต้องเฉยขนาดนั้น ต้องนิ่งขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี ตรงนี้ใช่เลย อย่าลุ้นไม่กว่านั้น อย่าเพ่งไม่กว่านี้ เอาแค่สบายดี แค่นี้ได้เลย ใช่เลย คือตรงนี้เลย ที่รอตั้งนาน ให้ใจเข้ากลาง ประมาณนี้เลย ใช่เลย ต้องเฉยขนาดนั้น ต้องนิ่งขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี ตรงนี้ใช่เลย อย่าลุ้นไม่กว่านั้น อย่าเพ่งไม่กว่านี้ หยุดใจให้พอดี ที่ศูนย์กลางกาย ใช่เลย
อืม บอกใช่เลย ใช่เลย ชีวิตอย่างนี้เราชอบมากเลยเนี่ย ชอบมากๆเลย คือชีวิตสมณะจ้า
จากเลือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทั้งหลับตื่นมีแต่ความชื่นบา สมบัติมีแค่อัฐบริขาร เลี้ยงสังขารด้วยอาหารสาธุชน
ตน คนหิวบำเพ็ญตบะ ทำคันธาวิปัสสนาทุกแห่งหน รักธรรมวินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะมา
เที่ยวจาริกทำประโยชน์ให้แก่โลก ดับทุกโศกโรคทางใจในสังสาร ดังอาทิตย์สลายมืดห่วงจักรวาล ทุกสัมสัตว์สุขสราญด้วย dhammakaya
นี่แหละคือชีวิตสมณะ ที่สละ กายใจน้อมถวาย แด่องค์พระสัมมา จวบจนกว่าชีพวายทุ่มทำงานถึงวันสุดท้ายชนะ จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน